สวัสดีค่ะ พบกับเฟิร์นอีกแล้วนะคะ ในรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ และวันนี้นะคะเฟิร์นก็พาทุกคนมาอยู่กันที่ลุมพินีวิวนะคะ พัฒนาการเพชรบุรีตัดใหม่ค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะมีสถานที่ใกล้เคียงอยู่มากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นธนาคาร โรงพยาบาล โรงเรียนซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ห้างสรรพสินค้ารวมถึงตลาดสดด้วยนะคะ ซึ่งที่นี่นะคะก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการรักษาความปลอดภัยถึง 24 ชั่วโมงนะคะ ที่จอดรถกล้องวงจรปิดค่ะ รวมถึงนะคะยังมีในส่วนของสระว่ายน้ำฟิตเนสนะคะ หรือว่าสวนหย่อมด้วยค่ะ และที่นี่นะคะที่พิเศษที่สุดเลยก็คือที่นี่นะคะยังมีบริการของตู้กดสินค้าอัตโนมัติอยู่รอบๆตึกด้วยนะคะ ส่วนด้านบนนะคะจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามกันไปดูกันเลยค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าห้องของเรากันแล้วนะคะ โดยห้องของเรานะคะอยู่ที่ตึก D2 นะคะ ห้องเลขที่ 16/13 ค่ะ ข้างในจะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ โดยเมื่อเดินเข้ามาในห้องนะคะ ลูกค้าจะเจอกับโซฟาสีดำขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งลูกค้าสามารถตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ เพื่อทำการพักผ่อนหย่อนใจได้เลยค่ะ และด้านอีกด้านหนึ่งนะคะ จะเป็นพื้นที่ของห้องนอนค่ะ โดยเรามีการ built-in ในส่วนของตู้เสื้อผ้าแล้วก็แอร์ไว้ให้ลูกค้าแล้วนะคะ ลูกค้าก็สามารถตกแต่งเพิ่มเติมได้เลยค่ะ และถัดมาค่ะจะเป็นในพื้นที่ของครัวแล้วก็ห้องน้ำนะคะ โดยภายในห้องน้ำนะคะ เราก็ได้เตรียมเครื่องสุขภัณฑ์ไว้ครบครันพร้อมสำหรับลูกค้าแล้วค่ะ และสำหรับพื้นที่ครัวค่ะ เราก็มีเฟอร์นิเจอร์ built-in ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของชั้นวางของนะคะ หรือว่าจะเป็นโต๊ะต่างๆค่ะ และนี่นะคะเป็นพื้นที่ของระเบียงค่ะ โดยลูกค้านะคะสามารถใช้เป็นพื้นที่ซักล้างก็ได้นะคะ หรือว่าจะทำเป็นสวนขนาดเล็กไว้สำหรับลูกค้าเอาไว้พักผ่อนหย่อนใจให้สบายตาก็ได้เหมือนกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ห้องนี้สวยถูกใจและน่าอยู่มากๆเลยใช่ไหมล่ะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดตามเราได้ที่ Facebook J Asset Management ค่ะ หรือว่าจะเป็น YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ เพราะเรานะคะยังมีทรัพย์มือสองสภาพนางฟ้าไว้ให้ลูกค้าพร้อมกับ เรายังมีบริการยื่นสินเชื่อฟรีอีกด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเฟิร์นก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ